สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ช่วงนี้ส พาโชคก็ยังอยู่ที่บ้านพ่อจำครับอยู่บ้านหนองบัวบานนี่แหละครับ ก็พอดีแม่นี่เราก็อยู่นี่ครับ ก็เป็นโอกาสดีครับที่พี่น้องสิได้ พบกับแม่นี่ครับ ทางส พาโชคก็สิ พาพี่พาน้องไปคุยกับแม่นี่ไปฟังเล่าเว้าครับว่าเล่าได้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ตามส พาโชคมาด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปคุยกับแม่นี่ครับ
มาฟังแนวทางจากแม่นี่ต่อเด้อค่ะมาฟังแนวทางจากแม่นี่ต่อ
สวัสดีครับแม่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นี่
เป็นจังไดเนาะได้ข่าวว่าพ่อใหญ่อยู่เฮียนเพิ่นบอกว่าจั่งใดก็แม่นี่
พ่อใหญ่แล้ว ฝันว่าเขาลักรถเรา เราก็ไปแน่นำเขาตั้งไกลแล้วก็ได้ขึ้นมาคือเก่า รถเราน่ะ เราเรียนน้ำก้นเขาไปเอารถจากหวังขึ้นมา ก็เลยได้อยู่รถน่ะได้ขึ้นมา
ได้รถขึ้นมา
ได้รถขึ้นมา
ทะเบียนรถเบอร์ใดแม่นี่บัด
5179
5179
ทะเบียนรถ
ธรรมดาพ่อใหญ่เฮียนเจ้าเราเคยฝันแม่นนี่เนาะเราได้ตลอดได้แต่เก่า
เราซื้อ169เราบ่ซื้อสองตัว
งวดบางนึงน่ะ
งวดบางนึงงวด
เราฝันคือกันติงวดบางนึง
ฝัน วันนี้ลักมาแล้วมันบ่เห็นนั่นกระจกมันนะท่าน กระจกมันเจ้ามันตัวใดบ่ฮู้นำเราบ่ได้เบิ่ง จำได้แต่ทะเบียนรถ จำได้แต่ทะเบียนรถว่าเขาลักเราได้ขึ้นมาคือเก่า รถ
เราได้ขึ้นมาคือเก่า
ยังสิโตเก่ายักเก่าได้แล้วเนาะ
ได้ขึ้นมากคือเก่า
ยังสิเป็น ตัวใดตัวเก่า จังสิเก่าโดนเก่าใหม่เนาะ
เลขทะเบียนรถตัวใดก็จ้าแม่นี่
5179
5179ค่ะ
อันบ้านเลขที่ก็103
103งวดบางนึง
ออกเว้ากับ
ออกเลขหน้า
ออกเลขหน้า
ว่าหั่น
โอ้แม่นี่ที่แม่นี่ว่าขันฝันว่าปู่ไปหานี่ต้องออกตัวใดตัวหนึ่งติ
แม่นมันออกอีหลีสามเที่ยแล้วปู่ไปเฮียนออกสามเที่ย ก็ออกคือกัน ไปสองสามเที่ยก็ออกทั้งสามเลย มันว่าปู่ไปหาน่ะเฮียน
แต่ว่างวดนี้แนวทางเลขตัวเดียวแม่นี่ได้ไปครับ
บ่ท่านเห็นแหมจ้ะบ่ท่านเห็น เพราะว่ามื้อเลี้ยงกับวันพระเนาะ
ครับ
บ่เนี่ย
โอ้ธรรมดาสิได้วันพระมันบ่แม่นี่
หลังวันพระพุ่นล่ะ
หลังวันพระ
เก่าเพิ่นให้น่ะเนาะ
แต่ว่าพ่อใหญ่เฮียนเจ้านี่เพิ่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้ตัวใดที่เพิ่นได้ซื้อ
เลาฝันว่าอั่นพ่อลุงเลาตาย เลาเลยอั่นไปซื้ออันอายุมื้อเกิดเพิ่นบ่ เลา169เลาซื้อเลาบ่ตัดสองตัว
โอ้บ่ตัดสองตัวงวดที่แล้วซื้อ169สามตัว
บัดนี้ ว่าหั้นเลาว่าฝันว่ารถเลาเขาลักรถเลา
บัดงวดนี้ฝันว่าคนมาลักรถติ
มันลักรถจักมันสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าหั้น คือสิตัวเก่าแท้น้อซั้น ว่าเลข
เราว่าบ่
คือสิเป็น15179เลขรถน่ะ
5179มันบ่เลขที่รถเลขทะเบียนรถ
แม่น
แต่ว่ารถคันนี้ฝันว่าหายเขาลักไปแล้ว แต่ว่าหันได้กลับขึ้นมาคือเก่าติครับ
ได้คืนมาคือเก่า
โอ้นี่ทะเบียน5179ครับ5179เอาโชว์ให้พี่น้องกล่องแต่ละอันเพิ่นเบิ่งเด้อแม่นี่ ซ่าๆครับซ่าๆเพิ่นสิได้เห็นสุผู้สุคน
เห็นบ่
5179ครับทะเบียนรถครับ
เป็นอันเป็นพ่อบ้านฝันบ่จ้าแม่นี่
ได้แล้วบ่
พ่อบ้าน
บ้านฝัน
เราฝัน
เดี๋ยวหั้นเลาได้169
ครับ
งวดที่ผ่านมาเราฝันเราก็ซื้อ169บ่แม่นี่เราซื้องวดที่แล้ว
5179
169แต่ว่ามื้อเช้าเลาไปส่องเบิ่งแหนบรถเลามันหยังเกาะ สี่ มันเลขหกตัวนะมันหยังบ่จำได้แต่423
อ๋อเราไปซองมึงสิ
เลาไปส่อง นี่ล่ะ
แต่
ครับ
5179
5179
นิ่งๆจัก
ตัดเลน
ตัดเลน
ตัดเลนนี่ก็51 17 79
57
57
งวดเบิ่งแล้วครับมันเราตัดเลนเราได้เนาะ169
แต่ว่าอันนี้บางคนว่า01ว่าซั่น
โอ้อันที่แม่นี่เห็นมันบ่ครับเนี่ย
แม่น บางคนว่า01ว่าซั่น
ค่ะ
ที่แม่นี่เห็น
แต่แล้วแต่ FC สิไปตีเอา เนาะ เพราะว่า
แม่นี่จับไว้ตรง นิ่งๆไว้ครับ เอามันดับ ลงได้ทั้ง
เห็นบ่แม่นวล
เห็นอยู่
อันนี้ที่เห็นอยู่กะละมังบางคนบอกว่าอย่างไรก็ไม่นี่บอกว่า
010ผู้ลางคนก็เฮ็ด107
แต่ว่ามันก็คืออยู่107นี่เนาะ
ลางคนก็สิเบิ่งไปจั่งซี้
โอ้ถ้าเบิ่งจังซี่มันเป็นหยังบัด โอ้
10 101 107 คน
เขียนใส่กระดาษให้เราแหน่ตำรวจเราแหน่
อ่ะ
น่ะ
อันนี้เป็นเลขรถ
107
มันเบิ่ง
แม่นี่
มันหยัง
คือบ่มักบ่คือกันเนาะ
อ๋อ
นี่ตัดเลขรถแม่นี่จ้ะเลขทะเบียนรถแม่นบ่ค่ะ
จับไปให้นะครับ
แม่นอยู่จ้ะนี่ก็5179
ค่ะ
จับอยู่นิ่งๆ
อันนี้เอาลงไปจังหน่อยครับครับครับโอเค
เอา
นั่นละนั่นละจับไปตรงนั้นละจับใส่เอากัน
เอาลงกัน
เห็นบ่
เอายกไปทางนั้นแล้วก็ ไม่หยุดอยู่นี่ยกขึ้นอีกจ้าแม่นี่
เออพอดีเลยครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน
แต่ว่าเลขตัวเดียวแนวทางบ่ทันเห็นดอกเด้อจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวพันได้นะครับ
บ่จ้า
ล่อมือแรงก่อน
พาหลังวันพาค่ะเพิ่นบอกคือเก่า แต่ว่าเลข อยู่อันนี้ค่ะแหนบรถเราไปส่องหยังอยู่ ก็ไปเบิ่งนำเราแต่ว่าเห็นแต่เลขรถ
เอายกขึ้นอีกน้อยหนึง ถ่ายรูปกัน
อันนี้ทะเบียนรถเนาะนี่เนาะ
จ้า
ที่พ่อใหญ่เราพันเจียวเนาะ พันว่ารถหายที่ครับ
มันรถหายแล่นไปกลับนำไปเอาได้มาคือเก่า คือสิเป็นโตเก่าน่ะจักเก่าหยังก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
5179
ฝันแม่นแม่นบ่จ้ะ พ่อใหญ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
เขาก็ฝันแม่นว่าหันเราได้169เราบ่ตัดสองโต
เราเรียนแต่สามตัว
เราเล่นสามเราอยากได้สามโต
ได้ทั้งบนทั้งล่างตอนนั้น
เราบ่ตัด
ค่ะ
เราบ่ตัดสามตัวสองตัว
อ้าวงวดนี้นี่โอ้นี่
ตัดเรียบร้อย
ขาดตัวหนึ่งตัวนี้ขาด19
บ่
ขาด 19 ที่ 5179
เอาขาด 19 5179เอาขาด19 เพิ่ม
เติม 19ลงไปนะ
เอาเพิ่ม 19
หลายตัวอยู่ดอกแต่ว่าพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอา
ค่ะ ขาด19ยังตกอยู่ต้น เอา ตัวหนังสือคนละสี
19ตัวสำคัญเด้อ
เอาเพิ่มเติมนะครับ19ป่ะนี่
เห็นบ่จ้ะ
นี่ 19 เพิ่มมาตัวหนึ่งครับ
ตัวเพิ่มเติมเอาครับเอานิ่งๆเลยครับนิ่งๆอ้าว
ตัวอะไรตีแม่กูบ่งูจ้าดีก็จ้า
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่นี่นะครับ เลขตัวเดียวล่อก้อนนะครับนี่เลขคือ
พ่อบ้าน
พ่อบ้านของแม่นี่ฝันเกี่ยวแก่กับรถนะครับ หมายเลขทะเบียนรถก็5179นะครับ
บ่มีสิมาออกอีกแล้วที่น้อง103 เนาะบ้านเลขที่เนาะ
ขยายออกมาแล้วก็มี 51 17 79 57 59 19ขยายออกมาจากเลขจำนวน4ตัวนะครับ นะครับ
อันนี้เห็นบ่จ้ะ
ครับ
ท่านพี่น้องตัดเอาเองก็ได้ครับไปตัดเอาเองก็ได้
แต่ว่าแนวทางตัวเดียวบ่ทันได้เด้อจ้ะ
รอก่อนนะครับรอก่อน
ครับ
วันพระนี่ละ
เพราะวันพระเพราะว่าเลขอยู่นำพ่อจำเฮานะ
ครับ
เลขนั่นได้ เพราะว่าเพิ่นก็มาบอกอยู่ว่าอยู่นำเพิ่นอยู่
ครับ
โอ้ปูมาบอกว่าแม่นี่
เพิ่นบอกย่าว่าเลขอยู่นำพ่อจำ เลขอยู่นำพ่อจำเพิ่นก็บอกแต่มื้อนั้นล่ะ
โอ้มือ
มื้อมาบวงสรวง
อยู่วัด ครับครับ
พ่อยาซีใส่แต่พ่อจ้า
เลขอยู่นำเพิ่น เราเป็นนั่น บริวารเพิ่นเห็นหลายกว่าเพิ่นก็บ่ได้ดอก
ครับเอาขอบคุณแม่นี่หลายๆได้จับนิ่งๆครับถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ ขอบคุณแม่นี่หลายๆนะครับ นี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับแม่นี่ครับ แนวทางครับ
ครับ เอาต่อจากนี้ไปก็ไปหาทางมุม
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของแม่นี่ครับก็เป็นตัวเลขที่พ่อบ้านเพิ่นฝันครับงวดที่แล้วเพิ่นได้169ครับแต่เพิ่นบ่สับซื้อครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถครับจังไหนพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564นี่ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ